บรรยากาศดีแสนดีจ้ะพี่น้องค่ะ โอ้ยมีห่านห่านเพิ่นมาพี่น้องจ้ะ ห่านห่านห่านโอ้ยเพิ่นลอยมาหาเลยจ้ะ นั่นน่ะ น่ารักที่สุดเลย <laughs> ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนนะจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ลูกมาออกกำลังกายนะคะ มื้อนี้มีฝรั่งน้อยมานำเด้อจ้าเพิ่นปั่นจักรยานแต่รถน่ะวิ่งจ้าพูน ฝรั่งน้อยอยู่ข้างหน้าพูนนะคะ พี่น้องจ้า มื้อนี้แดดร้อนนะคะ 30 องศาพี่น้องจ้า แดดร้อนสุดๆนะคะ หอบแหกๆเลยพี่น้องค่ะ กับบรรยากาศ โอ้ ข้าวในนาก็เริ่มเหลืองกันหลายแล้วล่ะจ้ะ ข้าวเริ่มเหลืองกันหมดแล้ว บ่ว่าสิเป็นข้าวเหนียวข้าวเจ้าพี่น้องจ้าเหลืองเบิดแล้วล่ะจ้ะ ข้าวฝรั่ง ฝรั่งน้อยแล่นไป ปั่นจักรยานไป ลูกก็แล่นไป เฮ้ พี่น้องคะ ร้อนนะ ร้อน warm ร้อน ร้อนมากพี่น้องจ้าแต่กับพาฝรั่งน้อยมาออกกำลังกายนะคะ คุณพ่อยังทำงานนะคะ พี่น้องจ้าไป เดี๋ยววันนี้วิ่งออกกำลังกายต่อค่ะ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้
สู้ไม่สู้
เออสู้ไม่สู้สู้ไม่สู้ ไปแล้วพี่น้องสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะฝรั่งน้อยสู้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  ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC สู้ผู้สู้คนที่เป็นกำลังใจให้โลกกับฝรั่งน้อยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ รถไฟเยอรมันสั่นกุดูดคือแมงมงเกอนี่พี่น้องจ้า รถไฟ รถไฟ เสียงรถไฟ ข้าวเริ่มเหลืองเบิดแล้วเด้อพี่น้องจ้า ข้าวในนาก็เหลืองอร่ามตาใกล้สิได้เกี่ยวแล้วล่ะจ้าเริ่มแก่เต็มทีละ อุ้ย <laughs> บางคน คนถิ่มจักรยานไว้แล้วก็ย่างกบมาหารถมึงพี่น้อง Yeah. Yeah. It's good. Yeah. โอ้พี่น้องพุ่นจอดจักรยานไว้กลางทางพุ่นนะพุ่น จอดจักรยานไว้กลางทางแล้วก็ย่างมาหับเอาเมพี่น้องจ้ารถถ่ายคลิปอยู่นะคะ มาหลังหน่อยเอ้ย Maxi, dann mach dein Fahrrad da steht da und komm wir sitzen da นะ ไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาฝรั่งน้อย นั่งเล่นอยู่ตรงนี้นะคะ พี่น้องจ้ะ นั่งเซามีแฮง ชมบรรยากาศดีๆตรงนี้นะคะ บรรยากาศดีแสนดีจ้ะพี่น้องค่ะ โอ้ยมีห่านห่านเพิ่นมาพี่น้องจ้า ห่านห่านห่านโอ้ยเพิ่นลอยมาหาเลยจ้ะ นั่นน่ะ น่ารักที่สุดเลย <laughs> ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว